เรียกว่า 5 4 3 2
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการนี่แหละประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอประเด็น 3 เรื่องนะคะ ก็จะเป็นประเด็นเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะคะ ประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังน่าสนใจในตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่เรื่อง แก๊ส LPG นะคะที่กำลังปรับราคาขึ้นค่ะ นายพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ ได้มีการปรับขึ้นราคาของแก๊ส LPG ในประเทศไทยในครัวเรือนทั่วประเทศ โดยจะปรับขึ้นราคาเดือนละ 50 สตางค์ต่อเดือนค่ะ ปรับให้ขึ้นเป็น 24.82 สตางค์นะคะ ต่อกิโลกรัมค่ะ ซึ่งนายพงศักดิ์กล่าวย้ำอีกว่าจะสามารถช่วยลดปัญหาการนำแก๊ส LPG ไปใช้ข้ามประเทศและนำไปขายในประเทศเพื่อนบ้านได้ค่ะ ส่วนในประเด็นของเรื่องทาง การเมืองที่กำลังน่าสนใจในตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่อง <coughs> ก็จะอยู่ที่เรื่องก็คือ ประธานสภาค่ะได้นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญให้มีการแก้ไข ในเรื่องของ การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาค่ะ โดยปกติแล้วสมาชิกวุฒิสภาจะมีการเลือกตั้งมาจากการเลือกตั้งและการสรรหานะคะ ซึ่ง ประธานสภารัฐธรรมนูญได้นำเสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงให้มาจากการเลือกตั้งเพียงอย่างเดียว ซึ่งมองเห็นว่าอาจเป็นไปได้ยากในการแก้ไขบทบัญญัติรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ เนื่องจากว่าอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบผลเสียในหลาย ๆ ด้าน ค่ะ แล้วก็ต่อมาประเด็นสุดท้ายนะคะ จะอยู่ที่ประเด็นทางด้านสังคมค่ะ ก็คือบริษัทดังกินโดนัทในประเทศสหรัฐอเมริกา ได้นำเสนอว่าออกมาขอประทานอภัย ต่อสื่อนะคะ ในฐานะที่ประเทศไทยได้นำ ออกสื่อโฆษณา และนำเสนอภาพเป็นผู้หญิงแต่งชุดด้วยสีดำ โทนสีดำทั้งชุดทำให้เหมือนเป็นการเหยียดหยามสีผิวและสัญชาติของคนอเมริกันค่ะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์สื่อมวลชนต่างๆ มากมายจากประเทศอเมริกานะคะ ว่า เป็นการเหยียดหยามสีผิวของคนอเมริกันเป็นอย่างมาก แต่ทางผู้บริหารของบริษัทดังกินโดนัทแห่งประเทศไทย มีความเห็นว่าเป็นเพียงความวิตกจริตของคนอเมริกันเพียงเท่านั้น จึงไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใดๆทั้งสิ้นออกจากประเทศไทยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
บอกให้เขาลองพูดเปิดหัวสั้นๆ
เดี๋ยวลองพูดเปิดหัวสั้นๆอีกทีหนึ่งแล้วมือไม่ต้อง
น้องพูดเปิดหัวสั้นๆ แล้วพูดกับกล้องนี้กล้องเดียวเลยอย่าเป็นลอกแรก
ค่ะ ค่ะ
ลอกแรกคนดูไม่น่าเชื่อถือ
ไปนิดนึงแล้วก็
ค่ะ
มือไม่ต้องอะไรเงี้ยนั่งเฉยๆสบายๆ
ค่ะ แค่เปิดรายการนะคะ
สั้นๆนะเอาแบบสั้นๆ
อะไรไม่ตอบตอบ
เหรอ
ไม่ต้องวนนะ เอามือวางสบายเฉยๆ
ผ่านนี้ใช้ได้ของหรือเปล่า เราบอกกันด้วย
อะไรนะคะ
พร้อมนะครับ
เอาเลยจ้ะ
เทปนะครับ 5 4 3 2
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนี่แหละประเทศไทยค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอประเด็นทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม 3 ประเด็นด้วยกันค่ะ
โอเค เอาเลยจ้ะ
เชิญเลยครับอาจารย์